สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์นะคะ ที่เข้ามาพิสูจน์นะคะ ชาวเมถุน เรื่องของความคิดความเครียดนะคะ เรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ ช่วงนี้การทำงานนะคะ ใครทำธุรกิจนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาพิสูจน์นะคะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังหรือว่าเตรียมแผนสำรองเผื่อไว้นะคะ บางรายนะคะ เกี่ยวกับการถูกหลอกถูกหักหลังต่างๆนะคะ ทำให้เซ็งได้นะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ ใครที่กำลังมองหาโยกย้ายเปลี่ยนงานนะคะ ก็ให้เลือกงานที่รักที่ชอบจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นงานที่อดทนทำอยู่ ก็อาจจะรู้สึกเสียเวลาหรือว่า ทำงานได้ไม่เต็ม 100% นะคะ บางรายอาจจะเจอเรื่องของความสัมพันธ์กับเจ้านายเพื่อนร่วมงานต่างๆนะคะ มีเรื่องให้สิ้นสุดหรือว่ามีเรื่องให้ต้องเคลียร์ปัญหาร่วมกันนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าชาวเมถุนเหมาะกับการ อดทนทำงานนะคะ แล้วก็ไม่เด่นไม่ดังนะคะ ทำตัวเรียบๆนะคะ โลโปรไฟล์ไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาจุกจิกเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์เคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ ใครที่ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ก็จะได้ผ่อนหมด ลูกหนี้นะคะ ก็ลอง ไถ่ถามดูนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนนะคะเรื่องของสุขภาพโดยรวมนะคะ ระวังโรคประจำตัวที่แฝงอยู่นะคะ อาจจะกำเริบในช่วงนี้ได้นะคะ เรื่องของโรคกระดูกนะคะ ปวดหลังปวดเอวได้ง่าย บางรายเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะ ของคุณเองหรือคนรอบข้างคนในครอบครัวนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่เหมาะที่จะเริ่มต้นรักใหม่นะคะ ก็ให้ดูใจผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ที่ไม่ไหวจริงๆ ก็มาถึงจุดที่ต้องเลิกลาหรือว่าเคลียร์กันนะคะ บางท่านนะคะ ก็มีเรื่องของ ภาระนะคะ ในครอบครัวต่างๆ ที่ต้องช่วยเหลือกัน เป็นสัปดาห์ที่ชาวเมถุนนะคะ ต้องผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยกำลังใจที่ดีค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ